สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับยานีอีกแล้วนะคะในช่อง Yanee UK ค่ะ ก็วันนี้ยานีจะ มาให้ทุกคนดูเนาะว่ายานีซื้อของอะไรมาบ้างค่ะ ก็เป็นในรอบ10 เดือนนะคะที่ยานีไปช็อปของไทยค่ะ ก็อันนี้เป็นของที่ยานีสั่งซื้อมาจากเพื่อนสนิทของยานีค่ะ ก็เป็นแม่ค้า คนไทยนะคะ ก็พอดีว่า เพื่อนของยานีเขาหยุดงานช่วงนี้เพราะว่าเขาทำงานอยู่โรงเรียนค่ะ แล้วก็เขาว่างเนาะไม่ได้ทำอะไรเขาก็เลยขายของไทยค่ะ เขาก็สั่งของตรงมาจากเมืองไทย แล้วก็เอามาขายให้เพื่อนๆในราคาที่ถูกมากๆเลยค่ะ ก็ยานีก็เลยสั่งมาตุนอีกค่ะนะยานีก็สั่งมา ก็ไม่เยอะเท้าครั้งก่อนนะคะที่ยานีซื้อตอนนั้นที่ ช่วงมีโควิด ไม่ค่ะ ก็ยานีซื้อของมาตุนไว้เยอะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มจะ หมดไปแล้วค่ะของบางอย่าง ยานีก็เลย สั่งมาเยอะค่ะเนาะก็โอเคเนาะเดี๋ยวยานีจะให้ดูว่ายานีซื้ออะไรมาบ้างค่ะ ก็ อันนี้ก็จะเป็น จำพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนาะก็ยานีจะชอบซื้อมาเป็นลังอยู่แล้วโดยปกติค่ะ เพราะว่าราคาจะถูกกว่านะคะ ก็เพื่อนของยานีเขาขายถูกกว่า ที่ร้านไทยราคาเป็นแบบถูกกว่าเป็นปอนด์ค่ะเนาะยานีก็เลยสั่งมาซ้ำกลองที่ยานีชอบกินค่ะนะเป็นรส ต้มยำกุ้งแล้วก็หมูสับค่ะ ก็ โอเคเนาะเดี๋ยวยานีจะให้ดู ต่อไปว่ายานีจะสั่งอะไรบ้างก็นี่ค่ะ อันนี้ยานีก็สั่งพริกเนาะ อันนี้เป็นพริกแห้งยานีก็สั่งมาครึ่งโลเลยค่ะ เราสั่งมาเยอะทีเดียวค่ะ ก็ได้ถูกกว่าเนาะ นี่ค่ะพริกแห้งมาจากไทยเลยนะคะก็อันนี้เขาเขียนว่าตลาดไทย ฟู้ดเซอร์วิสเนาะก็เป็นแบบคนที่เขาส่งของ ออกค่ายต่างประเทศเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแคบหมู อันนี้เพื่อนยานีแถมมาให้ค่ะเนาะ <laughs> เป็นแคบหมู เดี๋ยวยานีเอาวางตรงนี้ดีกว่า พอเดี๋ยวยานีจะให้ดูของในลังด้วย แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ผักกาดดองค่ะผักกาดดองเค็มยานีสั่งมาส่งถุง ก็ยานีจะสั่งของที่ยานีชอบค่ะเนาะ แล้วก็จะมี ข่าสด ค่ะ2แพ็คยานีก็สั่งมาอย่างละ2อย่างละ3อันนี้ก็เป็น ผงทำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปค่ะ จะทำก๋วยเตี๋ยวเวลาที่เราแบบว่ารีบๆกินแบบนี้เนาะยานีก็จะใช้ผงสำเร็จรูปแบบนี้ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น กะทิค่ะเนาะ ก็ยานีไม่ได้มาโฆษณานะคะก็อันนี้จะเป็น ของที่ยานีสั่งซื้อมาเนาะ แล้วก็ต่อไป ยานีจะให้ดู อันนี้ก็จะเป็นจำพวกซอสต่างๆน้ำมันหอยซอง น้ำปลาซอง ซอสปรุงรสซอง <laughs> แล้วก็ซีอิ๊วขาวซอง แล้วก็เฮรูบอย น้ำแดงเฮรูบอยยานีชอบค่ะ โอเคซองแล้วก็อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูอีกซองพอยานีทำหมูกรอบกินบ่อยค่ะ <laughs> ยานีใช้ ทำหมูกรอบแล้วก็ใช้กินก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้ค่ะนะ โอเค กล่องต่อไป อันนี้ก็เพื่อนยานีเขาแพ็คมาให้ในกล่องเนาะกล่องที่เขาส่งของมาแล้วก็นี่ปลาร้า2ขวดยานียังไม่เคยกินปลาร้ายี่ห้อนี้ค่ะยานีก็เลยลองสั่งมากินดู แล้วก็จะมีหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดอง2อ๋อแล้วก็กะทิอีก <laughs> 2สั่งมา เยอะค่ะแล้วก็อันนี้ยานีดีใจมากๆเลยค่ะอันนี้เป็นหน่อไม้ กระป๋อง หน่อไม้กระป๋องยี่ห้อนี้อร่อยมากค่ะเนาะ ทุกคนยืนยันค่ะแล้วก็กระป๋องใหญ่มาก กระป๋องนี้ ก็ราคาถูกมากเลยค่ะแค่3 ปอนด์กว่าเองนะคะก็ปกติยานีไปซื้อหน่อไม้เป็นทุ่งก็ทุ่งละ แบบซี่โถนเล็กๆก็ปอนด์กว่าแล้วเนาะอันนี้ก็ น้ำหนัก เกือบ3 กิโลค่ะ เนาะเป็นหน่อไม้กระป๋องยานีสั่งซื้อมา2กระป๋องใหญ่ค่ะว้าว สุดยอดเลยค่ะ นี่เนาะ โอเค แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวยานีจะให้ดู ว่ายานีได้อะไรมาอีกในลังนี้ โหอันนี้ เด็ดมาก <laughs> หอยดองค่ะยานีจะเอามาใส่ในส้มตำเพราะว่ายานีสั่งมะละกอ โอ้มะละกอลูกใหญ่แล้วก็สดมากค่ะ มะละกอนี่ยานีจะมีกระดาษอยู่นะคะ กระดาษ บิลใบเสร็จที่เพื่อนยานีเขียนเอาไว้ให้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวยานีจะ บอกอีกทีเนาะว่ามะละกอลูกนี้ราคาเท่าไหร่ <laughs> แพงค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นหนังหมูที่เพื่อนยานีซื้อมาให้ค่ะ เขาไปร้านที่เขามีหนังหมูขายเนาะเขาก็เลยซื้อให้ยานี แล้วก็ ที่ ยานีอยากกินมานาน ก็คือ นี่ค่ะทุกคนสตอ โอ้โห ของชอบยานีเลยค่ะ ยานีเป็นคนใต้เนาะ ก็คนใต้เกือบทุกคนจะชอบกินสตอค่ะ ก็ยานีไม่ได้กินนานมากแล้วค่ะ ยานีก็เลยสั่งมา นี่ค่ะ 5 แพ็คนี้ ก็คือครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโล กิโลละ 37 ปอนด์ค่ะทุกคน <laughs> แพงมาก ก็ลองคิดเงินดูนะคะ ปอนด์ละ40 บาทค่ะนะ ก็ ยานีซื้อมาครึ่งกิโลก็ประมาณ10กว่าปอนด์เนาะ ก็คิดดูค่ะว่าเกือบ20ปอนด์เนาะครึ่งกิโล ก็คิดดูค่ะว่าราคาเท่าไหรสตอนี่ค่ะเนาะ แต่ยานีชอบกินเนาะยานีอยากกินมากยานีก็เลยสั่งมาค่ะเนาะ อยากกินอะไรก็ สั่งค่ะ <laughs> เพราะเราเป็นคนชอบกิน โอเคค่ะ ในกรงนี่ก็เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจำพวกพริกเนาะพริกเขียว อันนี้เป็นของที่ยานีซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นี่นะคะยานีก็ เพราะว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปของที่นี่เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีของไทยขายเยอะมากเลยค่ะนะหรือว่าของเอเชียเนาะยานีก็เลยไปซื้อพริกเขียวมา เอาไว้ทำเครื่องแกงเขียวหวานค่ะ เนาะ ยานีก็มีอยู่ค่ะนะพริกที่ปลูกเอง แต่ว่ายานีเกือบจะหมดแล้วยานีก็เลยซื้อมา แล้วก็จะมีกระเทียมกระเทียม เยอะมากเลยยานีซื้อมา เพราะว่าร้านที่เขาขายกระเทียมทุกๆก็อยู่ไกลจากบ้านยานีค่ะ ยานีก็เลยก็ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ จริงๆแล้วกระเทียมมันก็มีขายแถวบ้านยานีแต่ ราคาจะแพงกว่า ยานีก็เลย ซื้อมาเยอะเลยค่ะ ก็เก็บไว้กินได้นานอยู่เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นขมิ้นค่ะเนาะ ขมิ้น สองถุง แล้วก็ ตะไคร้ นี่ค่ะ ตะไคร้ จริงๆแล้วเพื่อนของยานีเขาก็ขายตะไคร้ค่ะ แต่ยานีต้องรออีก2 อาทิตย์ยานีถึงจะสั่งซื้อได้ เพราะว่าเพื่อนยานีเขาสั่งของมาทุก2 อาทิตย์ค่ะ แล้วก็นี่จะเป็นผักชีลาว เอาไว้มากินกับส้มตำแล้วก็อาจจะทำแกงอ่อมค่ะเนาะ ก็โอเคค่ะ <laughs> นี่ก็เป็นของที่ยานีซื้อมาตุนทั้งหมดวันนี้นะคะ นี่ค่ะเนาะ ยานีก็เอามาให้ทุกคนดูว่ายานีซื้ออะไรมาบ้าง <laughs> ก็ ของกินยานีไม่ชอบให้คาดนะคะ เพราะว่าเวลายานีจะอยากกินเมนูอะไรยานีก็จะทำกินได้เลยค่ะ เพราะว่ายานีมี ส่วนประกอบวัตถุดิบต่างๆเนาะพร้อมที่จะทำ ก็โอเคค่ะวันนี้ยานีก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมยานีคลิปนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ยานีแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของยานีค่ะเนาะแล้วก็วันนี้ยานีก็ขอลาไปก่อนค่ะยานีจะ ตำส้มตำเนาะตำส้มตำใส่หอยดองแล้วก็ กินกับแคบหมู โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ก็คือตำหอยดองนะคะ หอยดองที่ยานีซื้อมา น่าอร่อยไหมคะทุกคน เนาะ ว้าว ดูค่ะ สุดยอดค่ะ